ฮัลโหล เฮ้ เจ้าคิงคองมาสวัสดีเช่นทุกคน ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่คือเจ้าคิงคอง เอ้ และนี่คือ elephant ว้าว elephant โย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 วิ่งตามตูดไปเลย crocodile อ๋อ กักกู ฮัลโหล โอ้ no crocodile อย่าไปแล้ว โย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  ไดโนเสาร์ เอ้ยหางไม่มีครับทุกคน เดินไม่ได้ Buffalo Buffalo Cow cow ว้าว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  โอ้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  Cow มอ Elephant No เต่า เย่ ยาฮ่าฮ่า โอ้ my god แมคโคร ว้าว รถแมคโคร โอ้โห ตีลังกาเลยทุกคน นี่ สามารถขุดได้ด้วยนะ นี่ ว้าว หมุนตัวได้ เรามาขุดดินกันดีกว่าทุกคน นี่ขุดดินครับ โอ้ เย้ crocodile นี่ โอ้โห เฮ้ย โอ้ นี่มาแล้วเจ้าปลานีโม ฮู้ฮู้ A dog อย่า วู้ฮู้ฮู้ฮู้ ว้าว ไปเลย let's go มาเลย ไทรเซอราทอปส์ Yeah ไทรเซอราทอปส์ โอ้โห yeah ไปเลย let's go ว้าว คิงคอง โอ้ ว้าว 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 เจ้าคิงคอง ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ใหญ่ไปนู่นแล้ว เรามาปล่อยสัตว์ของเราสู่สนามดีกว่า สู่สวนสัตว์ นี่ เจ้าครอโคไดล์ เจ้าครอโคไดล์ จระเข้ ยูฮู Fish เย้เฮ้ เอา fish อย่า วู้ฮู้ duck เจ้าเป็ดน้อย ไดโนเสาร์ ไดโนซอรัส โอ้ เย่ ว้าว โอ้ เจ้าเป็ด duck yeah yeah ไดโนเสารัส อีกัวน่า เฮ้ โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอ้ เฮ้ บ๊ายบาย